วิธีการ Copy Sheet โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่ง Copy แล้วก็ไปวางอีกชีตหนึ่งด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ บางทีมันก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ เราสามารถคัดลอกทั้งชีตได้เลยนะคะ โดยการคลิกขวาที่ชีตที่เราต้อง Copy แล้วก็มาที่ Move or Copy ถ้าเกิดเราต้องการ Copy ชีตนี้ขึ้นมาอีกชีตหนึ่งนะคะ ในไฟล์เดียวกันเนี่ย แล้วก็มาเลือก Move to End นะคะ แล้วก็เลือก Create a Copy แล้วก็กดโอเคนะคะ ตัว Copy ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เหมือนเป๊ะเลยนะคะ เขาก็ตั้งชื่อว่าชาร์ตสองนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากที่จะ Copy ชีตนี้ไปที่ไฟล์อื่นล่ะ เรามีไฟล์อยู่แล้วชื่อ book หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะคัดลอกตัวชีตที่มีชื่อว่า chart เนี่ยไปยัง book หนึ่ง เราก็ใช้วิธีเดิมนะคะ คลิกขวาที่ชีตที่ต้องการ copy แล้วก็มาเลือกเมนู move or copy นะคะ แต่จุดสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะคะ to book ตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้เลือก เพราะว่ามันอยู่ยังอยู่ในไฟล์เดียวกัน ถ้ามันอยู่ไฟล์อื่นก็คลิกที่ตรงนี้ เราเลือกชื่อไฟล์ที่เราต้องการ Copy ไปนะคะอ่าแล้วก็เลือกตำแหน่งนะคะ เลือกเป็น move to end ก็คือต่อท้ายสุดเลย แล้วก็จุดสำคัญนะคะ เวลาที่เราจะ Copy ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เดียวกัน หรือว่าคนละไฟล์นะคะ ต้องไม่ลืมติ๊กตัวนี้นะคะ create a copy ไม่งั้นจะกลายเป็น move move มันจะเป็นการย้ายชีตนั้นมาที่ไฟล์ใหม่ของเก่าก็จะไม่มีนะคะ เดี๋ยวก็จะเสียเวลาก๊อปกันไปก๊อปกันมานะคะ เพราะฉะนั้นเลือก create a copy ด้วย เสร็จแล้วก็กดโอเคอ่าชีตชาร์ตก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สีมันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่า สองไฟล์นี้มีธีมสีที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าทรงหรือว่าข้อมูลทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะทุกประการนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เวลาที่ครูแพรมีเนื้อหาใหม่ก็จะได้ไม่พลาดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ